ผมบอกไม่เอา
มาของความอร่อย
ช็อกโกแลตแท้
ช็อกโกแลตแท้
ถ้าแท้มันจะไม่มีเหลืองเออข้างหลัง
กล้วยน้ำว้า
โอ้ชัด
เราจะมารอดูนะคะว่า พี่นันชาแนลนะส่งอะไรมาในกล่องนี้นะคะ FC รอลุ้นกัน นะลุ้นอย่างระทึกเลยทีเดียว
ทีเดียวเชียวเดินไหมมีเชียว
ทีเดียวเชียวลุงจิมก็อดใจไม่ได้นะ FC นะน้ำลายไหลกึก
นี่ละที่เดียว
หมดใจอะไรข้างในไม่ใช่ของกิน
ไม่
นันมาต้องเสื้อผ้า
ไม่ใช่
เหรอ
นันชาแนล
ของกินเหรอ
ลุงจิมลุงจิมลุงจิมเห็นคุณลุงกินไง น้ำลายไหลกึกกึกกึก
อันนี้อะไรเนี่ยของใครเนี่ย
ขนม หนูเอาแล้วอันหนึ่งเพราะหนูกินได้ นอกนั้นหนูกินไม่ได้
ไม่มีใครกินลงให้ปลานะ
เฮ้ย
ขนมปังปลาเขาชอบนะปลาหมึกอ่ะ
ว่ากินกับกาแฟ
เดี๋ยวจะไปซื้อไอ้ ขนมปังที่
แยมสับปะรด
เป็นลานะ เอามาให้ปลากิน
อ๋อซื้อขนมปังที่มันเป็นมันขึ้นรา
ที่หมด
เอามาให้
ปลา
ให้ปลากิน
ค่ะ
อุ้ยตัวนี้ลุงเปิดแล้วนะ
กินเจ็ดปลาหมดเลย
เอาแล้วนะ
วินาทีน้ำตาไหล
ฟื้น
นี่ลั่นสนั่นทุ่ง
เบอร์โทรใครเนี่ยรู้ไหม เบอร์ล่างรู้เลยเป็นเบอร์ใคร
เสื้อเขาก็เลยอย่างหนาเลย
รู้เลยเบอร์ใครเบอร์ล่าง
เบอร์ใคร
มีคนเดียววะในยูทูบ
พี่แมวปิดกระติบผ้าไหม
นะ
เขารักผัวหนูเนี่ย
ของลุง
พี่บอก14ทั้งหลังเลย
พี่
ลุงตอนนี้ลุงเปิดแล้วนะคะ
ลา
พิลาวัน
นะคะ
โอ้ลุงนี่จำเบอร์โทรได้หมดเลยลุงของผมลงท้ายด้วยอะไร
ไม่ได้จำครับไม่ได้อยู่ในหัวนะ
นะโอ้ จำเลยเบอร์
โอ้เปิด
ไม่ได้ดูเพราะไม่ได้ดูเพราะเมมไปแล้วไม่ได้ดู
คือเสื้อผ้า
เอามาลุ้น
นี่นะคะก็
มีของใครบ้าง
แหมเปิดปุ๊บก็ยายสมควรเลย
แปลว
ยายสมอน
อ๋อ
ยายสมอนใครรับแทน
โอ้ย
แหมรีบ
ไม่ยายสมอนถอนหญ้าอยู่ ถอนหญ้าอยู่
คนแรกเลยนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยายสมอนก็ให้
ยายสมอนชาแนล
นี่ยิ่งกลัวกันมากินข้าวด้วยอยู่เนี่ย เปิดมาปุ๊บเจอสมอนเลย
มาสมอนผมรับให้กันแล้ว
นู่น
ยายสมอน ผ่านไปแล้วนะยายสมอน
ชาแนลนะครับยายสมอน
มารอลุ้นกันดีนะคะว่าของใครอีก
ป้า
ก็พี่นันก็เป็นคนที่น่ารักนะ FC
เห็นคำว่าป้าแล้วนะ
ส่ง
ไอ้คันนี้ป่ะที่มารับป้าสมอนเมื่อวานเนี่ย
เห็นคำว่าป้าแล้วใครมี คำขึ้นหน้าว่าป้า
ลอง
ป้า
ผมเห็นแวบๆแล้ว
อนุวัฒน์
เอา
อะ
ศูนย์
อ๋อ
อนุวัฒน์01
พี่อนวัฒน์
เดี๋ยวหนูรับแทนก็ได้พี่อนุวัฒน์
วันละไอ้เฟื่องรับแทน
เดี๋ยวแกก็มา
ป้าแตน
ของป้าแตนนะคะ
ป้าแล้ว
สามชิ้นแล้ว
น้ำมนต์
ของน้องน้ำมนต์นะคะสี่ชิ้น
พ่อพล
โอ้ลุงพลโอ้ลุงพลนะ
น้องโอม หมดแล้ว
เพราะกล่องนี้เป็นของคุณลุงนะคะ FC เนาะ
ว้าวเซ็นทรัลพ่อพลคนหล่อ ว้าวว้าวว้าว
มีแค่สองคนหมดแต่ได้ว่าตกหล่นนี่เลย
ใช่
น่าจะเป็นธิดา
วันนั้น
ธิดายูโร
โอ้
คุณยูโรป่ะ
นันชาแนล
จากพี่นัน
แต่พี่นันจริงแต่ว่าคนที่สั่งคือคุณยูโรป่ะ
ไม่ของพลโดยตรงเลยลุง ถ้าบ้านแบบนี้
วันนั้นเห็นแกไลฟ์สด
นั่นไงนันชาแนลตัวบักใหญ่
นั่น
โอ้ข้างในเป็นอะไรเนาะเซ็นทรัลเลยเนาะ
FC
อันนั้นมั้งนิกไท
<laughs> ไม่แน่อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้
มีอะไรบ้างอ๋อมันเป็นของขวัญ
น่าจะเฮ้ย
โอ้ลุงทำตกใจเลยทีเดียว
แหมนึกว่าติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่เขาห่อของขวัญอย่างดีก็แสดงว่าย้อนหลังของขวัญให้กับลุงพลนะคะ
ย้อนหลัง
ย้อนหลัง Happy Birthday ลุงจะแกะเลยไหมคะ
โอ้ถ้าเป็นเค้กนะหน้าเละเลยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> โอ้ถ้าเค้กก็คงจะหมดสภาพแล้วแหละลุง
พี่นันเขาคงจะ
กว่าจะมาถึง
ไม่แน่นะเขาทำแห้งไหมนะ
สตาร์ฟไว้ใช่ไหมลุง
เค้กแห้งมีด้วย
อุ้ยมันไม่แน่เลย
สตาร์ฟไว้
ตอนนี้อะไรมันก็เป็นไปได้หมด
เอ้าเค้กแห้งที่เป็นรูปของปั้นของเด็กเล่นไหม
ส่งให้แอดแอนคนเดียว
เอามาเทน้ำใส่แล้วมันก็จะฟูใช่ไหมใช่ไหมพี่แอน
ลุงต้องดมดู
เอาลุงอย่าไปดมเด้อ
เสื้อครับ
น่าจะเป็นเสื้อมากกว่า เฮ้ย
เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต
ว้าว
เซ็นทรัล
อ่านว่า
เซ็นทรัล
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 อ่านว่าอะไร
เซ็นทรัล
เดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่
ถ้าใครพูดเซ็นทรัล
เซ็นทรัล
เอาแล้วเอาละ
ลงก็ไปก่อไฟ
ไฟก่อไฟไฟก่อไฟ
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
โอเค
อ้าว
เอ๊ะ
โอ้ลุ้นลุ้นแล้วลุ้นอีก
ลุงบอกอะไรเนี่ย ส่งให้ลุงหรือส่งให้ใคร รอลุ้นอย่างเดียว
ลุ้นนะคะว่าพี่นันตรงอะไรมาให้นะคุณลุงเนาะ
เสื้อแน่เลย
ย้อนหลังวันเกิดนะคะ17 สิงหา
ทาย
เป็นเสื้อ
เสื้อ
เป็นเค้กแห้ง
เสื้อ
เสื้อเชิ้ต
ลุง
เพราะวันนั้นเห็นแกไหลนั่นเกี่ยวกับเข็มขัด
อ้าว
เข็มขัด
และแล้วก็
จริงเหรอ โอ้
มีอีก
อะไร
มีอีก
เข็มขัดไง
เข็มขัดอูลากอส
โอ้ตาจระเข้
ตาจระเข้เลย
เขาได้
ลาคอสวะ
ลาคอสใช่
เขายังลาคอสเจ้าเขาได้
ได้ก็จระเข้
อ๋อลาคอสบอก
ภาษาอะไรลูกจิมโคโกได
เขาได้ก็ภาษาอังกฤษ
พวกเราภาษาสุรินทร์บ้านเราเหอะ
เออเขาได้
ภาษาก
ระปือ
กระปือ
เกี้ยมให้ขี้เกียมใหญ่
กระปือ
ขี้เกียมใหญ่
สุรินทร์กระปืออุ้ยสวย
สวยมากเลยลุงสีหวานแหววเลย
เขาใส่ยังไงอ่ะลุง
เอาไว้รัดหัวครับเวลาปวดหัว
เอาใส่
อย่า
อย่าลูกอย่า
เอาใส่
ไว้ให้มันนะแอด
ดูคลิปแล้ว
เอ้า
โอ้ยลุงมี
แม่ถามก็ได้เขาใส่ยังไง
ไม่เคยมี
ทำไมลุงจิมนึงบอกลุงว่าใส่ยังไงอ่ะ
เออไม่รู้
ให้ลุงจิมทำท่าเมื่อกี้อะลุง
ใส่หน้าผากไงไฟใต้กบอ่ะ
ให้ลุงจิมทำท่า
ไม่เอาลุงไม่เอา
เอาแล้ว
พอแล้วมั้งลุง
เดี๋ยว
อย่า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 ไปเห็นจังซาน
ใส่อย่างนี้
เออ
โอ้ย
พอแล้ว
ไปไป
ไปไปไปพี่นิดพี่นิดโอ้
ให้เลยใช่ไหม
ของคุณนาย
ให้เลย
โอ้ยงานนี้มีฮาก็ฝากพี่ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่นันเนาะ
ไม่เคยเห็นแต่เขาใส่ตรงไหนได้ไงตรงไฟสองตรง
คลิปนี้ฮานะ FC เนาะสวัสดี
แล้วใส่ที่หน้าอกเปล่า
ไฟสองก
แหม10 กว่านาที FC
ก็เห็นอยู่ว่าเป็นเข็มขัดเขาใส่ยังไง
เดียว
ก็เข็มขัดอ่ะแหมจะไปรัดอกจะไปรัดคอไม่ได้หรอ
ลุงจิม
ขอบคุณมากมากๆค่ะสำหรับที่นี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ โอ้โหเนาะสนุกสนานนะคะ
ไม่ได้เนาะ
หันหันซ่านะคะ
นี่ไงกับประกบนี่ไง ก็มีเข็มล็อก
เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
แต่สวยนะ
สวยสีเนาะสี
อืม สีสวยอ่ะ
อีโพ
อืม
ก็เป็นเข็มขัดเส้นที่สองที่ใช้
อ๋อจะพอแต่เห็นลุง
ก็มีเข็มขัดเส้นเดียวที่ผมใส่อยู่ตลอดเวลา
พอแต่เห็นลุงใช้บ่อยเนาะ
ซื้อที่กรุงเทพวันนั้นก็ไปซื้อที่ห้างอะเลย
ค่ะ
ห้างอะไรที่ตอนนั้นไปรัฐสภา ก็ซื้อเส้นหนึ่ง
ค่ะ
เส้นเดียวก็เส้นแล้วแหละ800
แพงค่ะ เข็มขัดผู้ชาย
ยังถูกแล้วนั่นน่ะ ถ้าเอาอย่างแบบของอะไรของ ผมซื้อสูตรด้วยวันนั้นน่ะ